แนวคิดเศรษฐี เปลี่ยนชีวิตจาก0ถึง 100 มีกี่คนในที่นี้บ้างครับ ที่อยากจะเป็นคน 1% อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนในที่นี้ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ ว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เขาเป็นเศรษฐี เขาถึงประสบความสำเร็จครับ เพราะเขากำหนดไปเลยครับ ว่าชีวิตของเขาจะต้องทำแต่เรื่องที่สำคัญ มีหลายๆคนนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีความมั่งคั่ง อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่เราไม่เคยกำหนดไปเลยครับ ว่าเราจะต้องทำเรื่องอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตของเราบ้าง การที่ตัวเราทำเรื่องที่สำคัญ มันอาจจะดูอึดอัด อาจจะดูลำบากใจในช่วงแรกๆ ที่เราจะต้องออกจากคอมฟอร์ตโซน คุณเชื่อหรือเปล่าครับ ตอนที่ผมเริ่มทำพอดแคสต์ใหม่ๆ ผมก็มีความรู้สึกอึดอัด ตอนที่ผมเริ่มออกกำลังกาย ผมก็อึดอัดเช่นเดียวกันครับ เริ่มอ่านหนังสือ เพราะเราไม่เคยทำในสิ่งที่เราจะต้องทำและเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่เราก็หวังที่จะได้ผลลัพธ์ที่เพิ่มมากขึ้นทั้งรายได้ การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ เราไม่สามารถหวังผลลัพธ์ใหม่ๆได้ ถ้าเรายังมีการกระทำแบบเดิมๆ ผมอยากยอดขายเพิ่มมากขึ้น แต่ผมไม่ทำการตลาด ผมไม่ออกมาทำพอดแคสต์ ผมไม่อ่านหนังสือหาความรู้ มันก็ไม่สามารถจะเสกยอดขายมาให้ผมได้ ใช่หรือเปล่าครับ การที่เราจะต้องทำเรื่องที่สำคัญสำคัญ เราจะต้องยอมทำเรื่องที่ไม่ถนัดเสียบ้าง ต้องลงมือทำเปลี่ยนแปลงชีวิตในสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำ และคุณก็จะอึดอัด คุณรู้ไหมครับว่า ถึงแม้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตของเรา แต่ถ้าเรามัวแต่วิ่งหนี เรามีความกลัว คุณจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยในชีวิตของคุณ เช่นคนที่ผมรู้จักครับ เขาอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากจะมีอิสรภาพทางเวลาครับ แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ ในการที่เขาใช้ชีวิตในแต่ละวัน พอไปถึงที่ทำงาน เขาก็มัวพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน มัวเมาท์มอย พอตกเย็นเขาก็ไปสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนข้างบ้าน และเวลาที่ผมถามว่าอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆหรอ ทำไมไม่ทำเรื่องที่มันสำคัญสำคัญล่ะ เขากลับบอกว่าถ้าทำเรื่องที่สำคัญ เขาก็กลัว กลัวไม่ประสบความสำเร็จ อยากมีรายได้เพิ่มนะ แต่ก็กลัว กลัวขายของไม่ได้ หรือจะทำอาชีพเสริม เช่นขายของออนไลน์ ขับแกร็บ เขาก็บอกว่าไม่มีเวลา คุณเห็นหรือเปล่าครับ เขามีความกลัว แต่เขาไม่ยอมรับความจริง เขาอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน แต่เขาก็ไม่ลงมือทำเพื่อให้ตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายของเขา เขาไม่เคยกำหนดเลยครับ ว่าชีวิตของเขาเรื่องอะไรที่มันสำคัญกับเขา มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับ ที่วันนี้คุณจะกำหนดหรือเปล่าว่าเรื่องอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณ และเรื่องอะไรที่มันไม่สำคัญกับชีวิตของคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ คุณก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าเรื่องไหนที่มันสำคัญกับคุณ และเรื่องไหนที่มันไม่สำคัญกับคุณ เพราะถ้าเราไม่กำหนด เราจะไม่รู้เลยครับว่าในแต่ละวันเราจะต้องทำเรื่องอะไร และเรื่องไหนที่มันสำคัญกับเราจริงๆ และการที่เราไม่รู้ครับว่าเรื่องไหนมันสำคัญกับเรา เราก็จะไม่ลงมือทำ เพราะการใช้ชีวิตที่ได้ทำเรื่องที่สำคัญสำคัญ คุณจะต้องกำหนดออกมาก่อนว่า คุณจะต้องทำอะไรบ้าง และที่เหลือคุณก็ต้องลงมือทำ แต่คำว่าลงมือทำหลายๆ คนก็มีความรู้สึกกังวล มีความกลัวอยู่ครับ แม้แต่ตัวของผมเอง ผมก็ยังมีความกลัวครับ ผมขอบอกตรงๆเลยครับ ผมเป็นคนที่กลัวการขายมากที่สุด ตอนที่ผมเปิดคอร์สพอดแคสต์ครับ ผมก็มีความกลัวเช่นกันนะ ว่าผมจะขายได้หรือเปล่า ใครจะมาซื้อผม ผมก็มีความกังวลอยู่ในใจลึกๆ แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ การที่ผมขายได้ หรือขายไม่ได้ มันเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งครับของการที่เราลงมือทำ เพราะถ้าวันนี้ผมกลัวและผมไม่ยอมลงมือทำ ผมอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของผม ใน safe zone ผมอยู่เฉยๆ ใช่ครับ มันอาจจะทำให้ผมรู้สึกดี รู้สึกปลอดภัย แต่ถ้าเราไม่ทำอะไร มันก็ไม่มีวันผิดพลาดใช่หรือเปล่าครับ การที่ตัวผมอยู่เฉยๆ มันก็อาจทำให้ผมไม่ล้มเหลวก็จริงครับ แต่ผมจะไม่มีวันเข้าใกล้ความสำเร็จของผมด้วย และคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเศรษฐี เขารู้ดีครับว่าการพบกับความล้มเหลวเนี่ยแหละครับ มันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความตื่นเต้น เพราะถ้าชีวิตของคนเรานั้นราบรื่นไปด้วยกลีบกุหลาบ ตัวของเรานั้นจะพลาดที่จะเขียนเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราเลยครับ เราจะไม่ได้กำหนดเลยว่าชีวิตของเราจะเป็นแบบไหน ชีวิตของเราจะมีอะไรที่มันตื่นเต้นบ้าง และเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญกับตัวเรา ไม่ว่าตอนนี้เสียงในหัวของคุณจะบอกว่าอย่างไร ทำไม่ได้ ฉันยังไม่เก่ง อย่าให้เสียงพวกนี้มารบกวน อย่าให้ความกลัว ข้อสงสัยต่างๆ มากีดกันไม่ให้ตัวคุณเริ่มต้นลงมือทำ เพื่อที่เข้าใกล้ความสำเร็จ และหลายๆ คนมักจะมีความคิดเช่นนี้ครับ การที่เราจะทำเรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตของเรา คุณอาจจะต้องคิดว่าเราจะต้องรอเวลาให้พร้อมก่อน ถึงจะค่อยลงมือทำ เรายังมีความกังวลก่อนที่เราจะเริ่มออกเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดา หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว การลงมือทำมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยครับ ที่คุณจะมีความกังวลในระหว่างที่คุณกำลังเดินทาง ในระหว่างทางที่ผมทำพอดแคสต์ ผมก็มีความรู้สึกกังวลเช่นเดียวกับพวกคุณเลยครับ คุณอาจจะคิดว่าการที่ทำพอดแคสต์มันเป็นเรื่องยากครับ ใช่ ผมมีความคิดเช่นนั้นในช่วงแรกครับ ตัดต่อ ผมก็ตัดต่อไม่เป็น หาข้อมูล หาเนื้อหา ผมก็ทำไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าลูกค้าของผมคือใคร ใครคือคอนเซปต์ของผม การทำพอดแคสต์ผมก็กลัวอีกครับ กลัวเพื่อนร่วมงานจะมาแซวผม อยากจะดังหรอ อยากจะเป็นนู่น อยากจะเป็นนี่หรอ หน้าปกผมก็ทำไม่เป็น หารูปผมก็ทำไม่เป็น แต่งสีผมก็ทำไม่เป็นอีกเช่นเดียวกันครับ เราจะมีเสียงรบกวนในหัวของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าวันนี้ผมรอให้เสียงรบกวนของผมหายออกไป ผมรอให้ผมเก่งก่อน แล้วผมค่อยทำพอดแคสต์ ผมเชื่อเลยครับว่ายังไงชาตินี้ผมก็ไม่ได้ทำพอดแคสต์อย่างแน่นอนครับ ถ้าวันนี้เรารอให้ชีวิตของเรามีความหมาย ชีวิตของเรา perfect คุณจะไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรที่มันเป็นชิ้นงานชิ้นสำคัญ และมีความหมายกับชีวิตของคุณเลยครับ การที่คุณจะเริ่มต้นทำเรื่องที่สำคัญได้ ไม่มีคำว่าพร้อมครับ มีแต่คำว่าลงมือทำเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ด้านธุรกิจ ด้านกีฬา ทุกคนก็เริ่มต้นจากความไม่พร้อมทั้งนั้น คุณดูตัวอย่างนักกีฬาก็ได้ครับ นักกีฬาเริ่มแรกเขาก็เตะบอลไม่เป็นครับ ตีแบตไม่ได้ จับไม้ไม่เป็น เลี้ยงบอลไม่ถูก แต่เขาอาศัยระยะการฝึกฝน อาศัยระยะเวลา ทุกคนเริ่มต้นได้ครับ แต่ในระหว่างทางมันจะดีหรือไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพัฒนาให้มันดีมากน้อยขนาดไหน แต่เราจะต้องเริ่มต้นลงมือทำก่อน ถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะไม่มีโอกาสได้ปรับปรุงตัวเลยครับ และความไม่พร้อมนี่แหละครับ จะทำให้เราเก่งขึ้น คุณจำเป็นต้องเก่งขึ้นครับ ดังนั้นผมขอแนะนำครับ ทุกๆ ครั้งที่คุณจะทำอะไร ผมขอให้คุณใส่พลังเต็มร้อย โฟกัสไปกับสิ่งสิ่งนั้นครับ ถึงแม้วันนี้ผลงานของคุณมันอาจจะดีไม่ถึง 100% แต่ผมเชื่อครับ สักวันหนึ่งคุณจะถึง 100% แน่นอน และวันนี้เรื่องที่สำคัญของคุณคือเรื่องอะไรครับ พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และผมขออนุญาตแจ้งข่าวสาร ตอนนี้เรามีเว็บมินาฟรีสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง mindset นิสัย และการตลาดออนไลน์ คุณสามารถคลิกลิงก์ที่ LINE แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมมาพบกันนะครับ ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ